สวัสดีครับ ผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะครับ ที่จอดอยู่นะครับ คือ ขบวน 147 นะครับ ที่รอทำขบวนจากอุดรไปที่ สถานีเวียงจันทน์คำสวาทนะ วันนี้ก็ 23 นะหลังจะเปิดมาก็ประมาณ วันนี้ก็เข้าวันที่ 4 แล้วนะเราจะมีการเปิดขบวนรถที่จะเดินไปที่สถานีเวียงจันทน์คำสวาทนะก็ทำให้การเดินทางสะดวก มากขึ้นแต่ตอนนี้ผมยัง ไม่ได้ นั่งขบวนนี้เลยนะครับ ทั้งไปตัวคำสวาทแต่ท่านาแรงเคยไปแล้ว นะครับ หลายรอบแล้วนะครับ ยังไม่มีเวลาว่างเลย นะครับวันนี้ก็ได้มีเวลาว่างๆมาถ่ายดูก่อนนะครับ อาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนเดี๋ยวผมรีวิวนะครับ วิธีการเดินทางนะครับ ว่าไปยังไงเนาะ ก็ตรงนี้เป็นรถจากอัสตอม 41 4137 นะครับ ตรงนี้นะ ริ้วขบวนก็จะมาจากขบวน 134 นะ เดี๋ยวทวนอัตราค่าโดยสารนะ ถ้าผมจำผิดขออภัยนะ ก็คือ จากกรุงเทพนะครับ จากกรุงเทพนะกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ขบวน 133 ออกจากกรุงเทพ 133 13 รวมถึง 134 เลยนะ ค่าตั๋วก็คือถ้าเป็นชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 ก็คือเหมือนพ่วงท้ายอย่างนั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 281 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นชั้น 2 ชั้น 2 แบบนั่งนะครับ นั่งรถแอร์ชั้น 2 เนี่ย จะอยู่ที่ 574 บาทนะครับ ถ้าผมจำผิดขออภัยนะ อยู่เรทประมาณนี้ ถ้า เป็น นอนนะ นอนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ เตียงบนถ้าผมจำไม่ผิด 784 บาท เตียงล่าง 847 บาท มันจะสลับกันอยู่ตรงนี้ อันนั้นคือขบวน 133 134 นะ ต้นทาง เอาตั้งแต่กรุงเทพนะครับ อภิวัตรยาวไปจนถึงสถานี เวียงจันทน์คำสวาทเลยนะครับ ส่วนปลายทางอย่างเช่น ขึ้นจากอุดรไปลงหนองคายเงี้ยขบวน ก็ขึ้นได้นะมาช่วงประมาณสัก7 โมงกว่าๆผมจำเวลาชัวร์ๆไม่ได้ประมาณเนี้ย7 โมงประมาณเนี้ย7 โมงกับ8 โมงนะครับ ถึงอุดรเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ถ้าขึ้นจากอุดรไปลงหนองคายก็ 11 บาท ถ้าขึ้น1พวก133 134นะครับ แต่ถ้าใช้ขบวนนี้เขาเรียกว่าขบวนรถเร็วที่147 148เนี่ย อุดรหนองคาย30 บาท ถ้าเป็นชั้น 3 ถ้าเป็น แอร์เนี่ย 80 บาท แต่ถ้าไปลงที่คำสวาทเลยเนี่ย แอร์200นะครับแบบนั่ง200แล้วก็แบบชั้น3นี่100 บาท ถ้าเป็นขบวนรถเร็วนะ147 148เนี่ย เอาตั้งแต่อุดรเลยจนถึงคำสวาทหรือคำสวาทมาอุดรเนี่ยชั้น3 100 บาทถ้าแอร์200 บาทนะครับ แต่ถ้าอุดรไปลงแค่หนองคายเฉยๆเนี่ยก็คือ30 บาทนะแต่ถ้าเป็นรถแอร์เนี่ย80 บาทเนาะแล้วก็ถ้าไปขึ้นที่หนองคาย ไปคำสวาทผมจำไม่ได้อะประมาณถ้าเป็นชั้น3น่าจะประมาณถ้าผมจำผิดนะขออภัยนะครับชั้น3ประมาณ80 บาท ส่วนรถแอร์น่าจะ120 บาทประมาณนี้นะ ก็จะแพงนิดนึงอะถ้าข้ามเนาะฉะนั้นนั่งยาวๆจากอุดรไปคุ้มกว่านะครับส่วนตารางเวลาเนาะก็คือเอาขบวนของ133ละกันก็คือกรุงเทพ คำสวาทเนี่ยมาถึงอุดรนะคร่าวๆก็ประมาณสัก เนี่ยเกือบ8 โมงเช้าไปถึงที่คำสวาทนะรู้สึกประมาณนะ8 โมงนะครับประมาณนี้8 โมง8 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดต้องขออภัยนะแล้วก็จะทำขบวน ออกมาเวลาประมาณสัก9 โมงประมาณนี้ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะผม ขออภัยเดี๋ยวผมทำข้อมูลให้ใหม่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้นะประมาณนี้ออกมา ถึงอุดรก็จะประมาณ นะครับช่วงเที่ยงนะครับแล้วก็จะออกจากตรงนี้ประมาณ4 โมง ก็เป็นขบวน147นะ148ออกมาประมาณสัก8 โมงถ้าผมยังไม่ผิด8 โมง 8 โมง 50นะครับประมาณนี้ครับ ออกมาจากคำสวัสดิ์นะถ้าผมจำผิดขออภัยเดี๋ยว ผมทำรีวิวให้อีกทีหนึ่งเนาะประมาณนี้ ส่วน ถ้าออกจากอุดรนี่ผมจำได้ชัวร์ๆก็คือออกประมาณ4 โมงนะครับ4 โมงไปถึงหนองคายเนี่ย แล้วก็ทำรวมทำสแตมป์อะไรเนี่ยจะออกตามเวลานี้รู้สึกว่าจะ5:25เนาะแล้วก็ไปถึง หนองคำสวัสดิ์ประมาณ6 โมงประมาณ6:25ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะออกมาหลังจากนั้นประมาณสัก30 นาทีนี่แหละแล้วก็ทำขบวนออกมาเป็น ขบวน134นะครับประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิวกับคร่าวๆนะเดี๋ยวถ้ายังไงผมไปแล้วผมจะรีวิวแบบให้ชัดกว่านี้ราคาอันนี้ว่าขบวนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวผมทำแยกเป็นขบวนให้นะนี่ก็แบบมาแบบรวมๆก่อนนะครับเพื่อเป็นข้อมูลว่า คนที่อยากไปเที่ยวอย่างเช่นผมอะ ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวลาวเท่าไหร่ <laughs> คือหมายถึงไปถึงนู่นก็ไม่ได้เที่ยวแบบอะไรมากก็แนะนำขึ้นขบวน133ก็ได้ช่วงเช้าเนาะประมาณสัก เนี่ย ประมาณสัก7 โมงประมาณเนี้ย7 โมงผมจำเวลาชัวร์ๆไม่ได้นะประมาณ 7:50ประมาณเนี้ยนะครับขึ้นขบวนนั้นไปลง ที่ คำสวัสดิ์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะขึ้นขบวนนั้นไปลงก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอขึ้นขบวน 147 เพราะว่ามันออก4โมงแล้วมันก็ต้องเป็นขบวนกลับมาช่วงเย็นนะ สมมติว่าอยากไปนั่งเล่น ที่ สถานีคำสวัสดิ์ไปเห็นอย่างเงี้ยไปช่วงเช้าก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องดูเวลานะ ถ้ามันเสียเวลามากเนี่ย กลัวว่าถ้าไป133แล้วมันจะกลับมาเป็น148ไม่ทัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาริ้วขบวนของ133มาต่อเป็นขบวนมากลับเป็นขบวนของ148นะ มันมีเวลาอยู่ประมาณสัก30นาทีพอไปถึงนู่นนะเราก็ต้องไปถึงปุ๊บเราก็ต้องสแตมป์เข้าเนาะขาหนองคายไม่ติด แต่ว่าพอไปถึงคำสวัสดิ์แล้วก็จะสแตมป์ขาเข้านะครับ แล้วเราก็ต้องทำเรื่องขาออกอีก ซึ่งขาเข้ามันต้องมีให้เขียนเอกสารด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้ก็ใช้เวลานิดนึง ถ้าใครอยากนั่งไปกลับ แล้วก็กลับมาเป็นขบวน148ได้เลย หรือใครจะรอกลับเย็นเลยก็ได้นะครับกลับขบวน134นะครับ ช่วงประมาณสัก2 ทุ่มมาเลย นะครับ ก็ได้เนาะ อาจจะไปเที่ยวลาวก่อนนั่งรถ จากสถานี คำสวัสดิ์ไปที่สถานีนครหลวงเวียงจันทร์คือรถไฟไทยจีนไอ้ลาวจีนก็ได้นะครับ รู้สึกว่าผมเห็นตารางเนี่ยประมาณ190 บาทประมาณนี้นะ ที่ นั่งสามล้อไปดูสถานี รถไฟลาวจีนนะครับประมาณนี้หรือเขาไปเที่ยวในเมืองก็ได้เพราะว่าสถานีคำสวัสดิ์จริงๆอยู่ใกล้กว่าสถานีนครหลวงเวียงจันทร์อีกนะ แต่ว่าสถานีสองสถานีอยู่ห่างกันประมาณ ถ้าผมดูในแมปเนี่ย ประมาณสัก 7-8 กิโลได้ แต่ว่าสถานีคำสวัสดิ์เนี่ยอยู่ในเมืองมากกว่าสถานีนครหลวงเวียงจันทร์อีกนะ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดู นิดหนึ่งเลี้ยวมาก็จะมีขบวนเป็นตู้แอร์นะ3ตู้แล้วก็ตู้ชั้น3 2ตู้นะ อนาคตไม่รู้นะ ถ้าผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะผมว่า <laughs> เขาอาจจะลดรถแอร์นะ เหมือนใครจำได้นะขบวนแต่ก่อนคือเป็นขบวน91 91 915 913 ประมาณนี้คือเป็นขบวนรถด่วน ขบวนรถด่วน หนองคายท่านาแล้งเนี่ย มีรถแอร์ด้วยนะ ตู้แอร์นะ ผมเคยนั่งอยู่30 บาทนะครับ ถ้าเป็นธรรมดา20 บาท แต่หลังๆเขาเอาตู้แอร์ออกไปเพราะมีคนนั่ง แล้วไปถึงท่านาแล้งเนี่ยมันอยู่ไกลเมืองแล้วก็ไม่มีรถเนาะประมาณนี้เขาก็เลย ไม่มีคนค่อยที่จะมานั่งรถไฟ แต่พอไปถึงที่เวียงจันทร์เนี่ยมันง่ายเพราะมันใกล้กว่า เนาะประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจว่าตู้นี้ต่อไปอาจจะลดลงหรือเปล่านะ ถ้า ผู้เดินทางเขาไม่ได้แบบนั่งรถแอร์กันเยอะเนาะแต่ช่วงแรกก็อาจจะเยอะอยู่ โอเค เห็นตู้นี้ก็จะเป็น ตู้นอน จริงๆตัวนี้เป็นตู้นอนนะ แต่ว่าจะเขียนไว้เป็นนั่งและนอน คือเวลาที่ ปกติก็จะปรับเป็นนั่งนะครับ สามารถนั่งได้ก็สองที่นั่งตรงข้ามกัน แล้วก็จะปรับเป็นนอนตอนกลางคืนนะครับ ประมาณนี้ เราจะเห็นข้างรถมันจะเขียนว่าบนทป นะครับ ก็ชื่อย่อผมถ้าจำผิดผมขออภัยนะ โบกี้นั่งนอน ชั้นโทปรับอากาศนะครับย่อตามนี้นะ บอนี่คือโบกี้นะโบกี้ก็คืออันเนี้ยเนี่ยอันนี้คือโบกี้เขานะ โบกี้ไม่ใช่คันรถไฟนะรถไฟเรียกเป็นคันนะครับไม่ได้เรียกเป็นโบกี้นะโบกี้อย่างเงี้ยแสดงว่า1คันนี้มี2โบกี้นะ รถไฟ1คันจะมี2โบกี้นะ ครับประมาณนี้ บนท บนทปนะครับถ้าผมแปลขออภัยถ้าผมจำผิดนะ โบกี้ นั่งนอน ชั้นโท นะครับททหารคือมาจากชั้นโทนะจุดแล้วก็ปนี่คือปรับอากาศหมายเลข2240แสดงว่าเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเหมือนชั้นบนและชั้นล่างก็คือ สามารถปรับเป็นนอนได้แล้วแบบเป็นนั่งอย่างเดียวคือยังไง นะครับปรับเป็นนั่งอย่างเดียว คือแบบนี้ นะครับก็จะเขียนว่ารถปรับอากาศชั้นที่2นะ หรือ รถปรับอากาศชั้น2แต่ถ้าเป็นชื่อของการรถไฟเลยในเขาเรียกกันก็คือ โบกี้ ชั้นโทนะครับบชนะมันจะต่างกันอันนั้นบนนะ นั่งนอน อันนี้จะเป็นบชก็คือ โบกี้ชั้นโทนะครับททหารคือโทนะครับป103อันนี้คือจะนั่งอย่างเดียวนะสังเกตก็คือมันจะปรับเป็น ตัวนอนไม่ได้นะครับตู้นี้เรามีน้อยนะบชทปแต่ว่าถ้าถามผมแบบนี้โอเค นะครับแบบนี้โอเคเดี๋ยวตู้ที่เป็นบชสที่เป็นข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเขาปรับเป็นแอร์เนี่ยก็ต้องเป็นแบบนี้แหละก็คือบชทป นะครับเนี่ยถ้าต่างกันตรงนี้นะเห็นไหม นิดเดียวนะ ถ้าผมอธิบายผิดต้องขออภัยนะ นี่อย่างนี้บชทปอันนี้จะนั่งอย่างเดียวชั้น2ส่วนตัวนี้คือ นะครับบนทป205นะครับ นะครับโอเคอันนี้ก็เหมือนกับตู้แรกเนาะโบกี้รถโบกี้ รถโบกี้ นั่งนอนชั้นโทปรับอากาศนะครับ ถ้าเป็นชั้นหนึ่งมันจะเขียนว่ายังไงนะบน บนอปนะครับ นี้ชั้น3 โอเค ก็ลองไปแปลกันดูนะว่าบชสเนี่ยมันจะแปลว่าอะไรนะ น่าจะแบบถ้าผมเล่าอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้ว นะครับ โบกี้ชั้น3นะครับ1172แล้วก็บชส1264นะครับ อีก2คันนะ โอเค ก็ประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่อยากจะมานั่งรถไฟนะ ไปเที่ยวที่ คำสวาทเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมน่าจะไปแล้วไปนั่งเล่นดูนะครับเสาร์อาทิตย์นี้นั่งไปนั่งเล่นดู ขบวนนี้นะครับต้องไปลองแบบ ทดลองดูก่อนอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่า ไปเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไปไหนคือไปแล้วก็จะนั่งกลับมาเลยไปขบวน133แล้วก็จะกลับมากับขบวน148เลยไปถึงแล้วก็กลับมาเลยดูก่อนว่า มันสามารถทำเวลาได้ไหมเนาะประมาณนี้เผื่อเวลาด้วยส่วนใครที่แบบ อยากนั่งรถไฟเล่นเฉยๆแต่ว่าไม่มีพาสปอร์ต ก็ไปทำหนังสือผ่านแดนได้นะแต่ว่า ไม่น่าจะทันน่ะเพราะว่าไปถึงนู่นปุ๊บเราก็ต้องไปทำที่ ตรงจุดหนังสือข้ามแดนเนาะอยู่แถวแถวศาลากลางหนองคายอ่ะโอ้โหใช้เวลาอยู่แถวแถวจุดที่เขาทำของหนองคายอ่ะใช้เวลาเหมือนกัน น่าจะไม่ทันฉะนั้นใช้พาสปอร์ตแต่ผมแนะนำคือใครที่อยากชอบไปตลาดนัดแน่มีที่เที่ยวนะผมมีที่เที่ยวคือให้นั่งขบวนนี้ไปนี่ ขบวน147นี่แหละที่จะออก4โมงไปถึงหนองคายประมาณสัก5โมงประมาณนี้นะไปเดินเล่นตลาดหนองคายดู นะครับประมาณนี้เขาจะมีตลาดขายของอยู่ตรงสถานีรถไฟเลยนะครับไม่ต้องนั่งรถเดินไปก็ได้นะครับ30 บาทเนาะเมื่อกี้ถ้าชั้น3ถ้าชั้นแอร์ก็80 บาท นะครับ เสร็จแล้วก็ช่วงเย็นค่อยกลับมากับขบวน134นะครับที่มันจะกลับมาจากคำสวาทนะแล้วก็มาลงที่อุดรก็ได้นะครับ11 บาท ใครอยากไปเที่ยวผมก็จะไปเหมือนกันแต่แนะนำคือวันอาทิตย์นะถึงจะมีตลาดนัด วันอาทิตย์ส่วนถนนคนเดินของหนองคายมีวันเสาร์ ใครอยากไปเที่ยวก็วันเสาร์ เนาะประมาณนี้ไปเดินเล่นตลาดแล้วก็กลับมาไม่มีอะไรทำก็ นั่งรถไฟเล่นประมาณนี้เนาะ ก็รีวิวนะครับสำหรับใครที่ อยากไปลองนั่งรถไฟเล่นดูบ้างโอ้ผมว่าโอเคมากเลยสำหรับขบวน ที่วิ่ง อุดรคำสวาทและมีตู้แอร์อย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยนะครับแล้วราคาก็ ไม่แพงนะถ้าเทียบกับรถที่มันเป็นรถบัสนะ อุดรหนองคายที่มันวิ่งเวียงจันทร์นะไม่แพงเลยนะครับแล้วก็สะดวกสบายกว่าด้วยนะครับประมาณนี้ โอเคก็แวะมารีวิวประมาณนี้นะครับทวนค่าตั๋วนะทวนค่าตั๋วอีกทีนะ ถ้านั่งขบวน133 134อุดรตัวทีเอาตั้งแต่กรุงเทพนะครับกรุงเทพหรือต้นทาง เวียงจันทร์จนไปถึงกรุงเทพเลยอย่างเงี้ยคือนั่งจนสุดสายเลยเนี่ยชั้น3 281 บาทนะครับ ส่วนชั้น2นะครับที่เป็นนั่งเนี่ย 574 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัย ประมาณนี้ 74 หรือ 47 นี่แหละ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นนอนนะครับ นอนเนี่ย ชั้นบน 784 บาท ชั้นล่างน่าจะเป็น 874 บาท 47 บาท ประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าเป็นขบวน 147 148 ต้นทางอุดรหรือต้นทางเวียงจันทน์นะครับ มาสุดที่อุดรหรือสุดที่เวียงจันทน์คำสวาทนะครับ ชั้น 3 100 บาท รถแอร์นั่ง 200 บาท ถ้านั่งจากอุดรไปลงหนองคายก็อยู่ที่30 บาท ชั้น 3 ส่วนแอร์นี้น่าจะ 80 บาทนะครับ ส่วนถ้านั่งจากหนองคาย ไปลงที่เวียงจันทน์คำสวาทชั้น 3 น่าจะ 80 บาท ส่วนรถแอร์น่าจะ 120 ประมาณนี้นะครับ ผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัย เหมือนกันกับคำสวาทมาหนองคายนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการไหน ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวผมจะไปลองนั่งรีวิวนะครับ อาจจะวันเสาร์ไปลองดูก่อนว่าเฮ้ยไปยังไงมายังไงเนาะ แล้ววันอาทิตย์ก็จะแบบวางแผนเดินทางจริงๆเลย ก็คาดว่าขบวน 134 เอ้ยโทษที 133 จะไม่ช้านะ ตัวแปรมันจะอยู่ที่ขบวน 133 ด้วยนะครับสำหรับแผนการเดินทางผมว่า 133 มันต้องถ้าเสียเวลาไปถึงสถานีเวียงจันทน์คำสวาทเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานะครับ ที่จะทำขบวนกลับมาแต่ว่าจริงๆ พอไปถึงที่ตม.ของหนองคายอ่ะมันอาจจะทำเวลาคืนกลับได้ครับเอ้ยโทษทีไปถึงสถานีหนองคายตอนที่เราสแตมป์เนี่ย ตอนจะผ่านด่านเนี่ยก็อาจจะทำเวลาคืนกลับได้ อาจจะเสียเวลาไม่มากเนาะประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนมีคนถามมาในช่องผมเหมือนกันว่าทำไมเราถึงเอารถจักรตัวนี้นะครับ หมายถึงอัลสตอมไปนะ รู้สึกว่าผมไปเห็นอยู่นะครับ มีช่วงหนึ่งที่มีผคลนะครับ ทั้งของไทยแล้วก็ฝั่งของลาวเนี่ยเข้ามาฝึกหัดขับนะ อยู่ช่วงนี้แหละอุดรบ้านขาวหนองคายมาหัดขับ ฉะนั้นผคลฝั่งลาวเขาขับ น่าจะขับได้เฉพาะอัลสตอมนะ ก็เลยไม่ได้เอาขบวนอื่นไปนะครับ ไม่ได้เอาคันอื่นไป จริงๆฮิตาชิก็ไปได้นะครับ แต่ว่าเขาน่าจะฝึกแค่ตัวนี้นะครับ อีกอย่างมันมีกฎหมายเท่าที่ผมได้ยินมามีกฎหมายของประเทศลาวด้วย ฉะนั้นช่วงที่วิ่งจากท่านาแล้งไปจนถึงคำสวัสดิ์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นผคลลาวเนี่ยเป็นคนขับนะครับ ประมาณนี้ก็เลยได้เอาไปเฉพาะตัวอัลสตอมนะ ประมาณนี้ โอเค ก็แวะมาถ่ายให้ประมาณนี้ครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ เดี๋ยวผมวันเสาร์นี้จะไปลองนั่งขบวนนี้แล้ววันอาทิตย์ก็จะทำเป็นคลิปมาดูนะครับ ว่าวิธีการไปยังไงใช้เงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถนั่งไปนั่งกลับได้ไหมสำหรับคนที่ไม่อยากไปค้างหรือไปรออยู่ที่เวียงจันทน์นะคือนั่งไปเล่นแล้วกลับมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเค วันนี้สวัสดีครับ